สวัสดีครับทุกคนเรากลับมาอัปเดตสนามบินสุวรรณภูมิกันต่อเนื่องเลยนะครับวันนี้ 17 สิงหาคม 2022 นะครับเราพาทุกคนไปดูอาคารผู้โดยสารขาเข้าชั้น 2 ทั้ง 2 ฝั่งเลยนะครับทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับเริ่มตั้งแต่โถงอาคารผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศนะครับ Exit C Cat Mail บริเวณประตู 10 นะครับบริเวณประตู 10 ชั้น 3 นะครับห้องน้ำตรงนี้ยังคงปิดปรับปรุงอยู่ซึ่งอยู่ติดกับร้าน 7-Eleven นะครับที่เปิดให้บริการเหมือนเดิมนะครับชั้น 3 ประตู 10 นะครับประตู 10 สามารถออกได้นะครับที่อยู่ชั้น 2 นะครับแล้วก็โถงอาคารผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศ Exit C ตรงนี้นะครับอาจจะไม่มีผู้โดยสารเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะไปออกอีกฝั่งหนึ่งนะครับร้านค้าส่วนใหญ่ยังคงปิดปรับปรุงนะครับบริเวณ Exit C นะครับประตู 9 นะครับก็ออกได้เหมือนกันครับทุกคนออกได้ทุกประตูเลยครับตอนนี้ฮะ บริเวณประตู 9 จะมี K-Bank แลกเงินแล้วก็ AIS นะครับให้บริการอยู่นะครับเดี๋ยวจากชั้น 3 นะครับเราลงไปที่ชั้น 2 นะครับบริเวณประตู 8 นะครับทุกคน ตรงนี้จะสามารถมารอรับผู้โดยสารได้เหมือนกันครับรอตรงนี้ได้เลยนะครับและผู้โดยสารก็สามารถออกที่ประตู 8 ได้เหมือนกัน เดินต่อเนื่องไปนะครับข้างหน้าเป็นเคาน์เตอร์รถเช่านะครับบริเวณประตู 8 ก็เปิดให้บริการแล้วแต่เราจะเดินเข้ามาด้านในนะครับบริเวณประตู 7 กับประตู 8 นะครับจะเจอที่นั่งบริเวณประตู 7 ชั้น 2 นะครับมานั่งรอผู้โดยสารตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะ ตรงนี้ผู้โดยสารสามารถเข้ามาข้างในหรือเดินออกไปข้างนอกก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เวิร์กนี้จะมี DTAC AIS นะครับถ้าให้บริการอยู่บริเวณประตู 7 เปิดเหมือนเดิมเลยครับทุกคนแล้วก็นี่ครับที่นั่งบริเวณประตู 6 ชั้น 2 นะครับต่อเนื่องจากประตู 7 เลยยาวมากๆใครมารอรับผู้โดยสารมานั่งรอข้างหลังหรือว่าจะเดินเข้ามารอใกล้ๆตรงประตู 6 ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับใกล้มากๆเลย ประตู 6 นะครับเปิดแล้วเหมือนกันนะครับเข้าออกได้เหมือนเดิมนะครับทุกคนซึ่งโถงอาคารผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศนะครับ Exit B ตรงนี้จะเป็นประตูหลักนะครับที่ผู้โดยสารจะเดินทางออกมาจากเกตข้างในนะครับแล้วก็วันนี้จะเห็นผู้โดยสารเดินออกมาอยู่ในโถงเยอะเลยนะครับเป็นทรงอินเดียเยอะมากๆนะครับตอนเที่ยงนะฮะน่าจะมาเป็นกรุ๊ปทัวร์นะครับมี True K-Bank แลกเงินก็อยู่ในโถงหน้าโถงเลยนะครับทุกคนก็สามารถมาใช้บริการได้ใกล้ๆเลยนะครับ ประตู 5 นะครับเปิดแล้วเหมือนกันนะครับผู้โดยสารสามารถออกได้หรือจะเดินต่อไปที่ประตู 4 ประตู 3 ได้เหมือนกันครับวันนี้ผู้โดยสารมาเยอะจริงๆนะครับทุกคน ข้างหน้าจะมีโรงพยาบาลในเครือ BDMS นะครับติดประตู 5 เลยแล้วก็ True 5G ด้วยนะครับที่เปิดให้บริการอยู่ True เปิดหลายเคาน์เตอร์เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจากชั้น 3 นะครับเดินลงไปที่ชั้น 2 นะครับจะเจอโถงใหญ่บริเวณประตู 4 นะครับทุกคนใครมารอรับผู้โดยสารรอรับญาติมารอตรงนี้ก็ใกล้เหมือนกันนะครับทักกันได้เลยนะครับประตู 4 ก็เปิดให้บริการแล้วเหมือนกันส่วนใหญ่ผู้โดยสารจอดประตู 4 นี้เลยนะครับ เราวกกลับเข้ามาตรงประตู 5 นะครับผ่านโถงทางเดินด้านในประตู 4 นะครับทุกคนตรงนี้นี่เองจะเป็นจุดที่ญาติๆนะครับที่จะมารอรับผู้โดยสารมารอได้แบบใกล้มากๆแล้วก็เห็นตั้งแต่หน้าประตูเลยนะครับทุกคนฮะเราเดินทะลุออกมานะครับก็จะเจอรั้วกั้นนะครับแต่มาทักผู้โดยสารตรงนี้ได้เลยตรงประตู 5 นะ เดินวกมาที่ประตู 4 นะครับผู้โดยสารยังเยอะเหมือนเดิมนะครับทุกคนแล้วก็อย่างที่บอกครับผู้โดยสารมักจะออกประตูนี้กันซะส่วนใหญ่เดินเข้ามาข้างในจะมีร้านเบลลักเลฟลักเกตประตู 4 ชั้น 2 เปิดแล้วนะครับแต่ว่าห้องน้ำตรงใกล้ๆกันยังคงปิดปรับปรุงอยู่นะครับถัดกันจะเป็นตำรวจท่องเที่ยวนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับแล้วเราก็จะเดินตรงไปเรื่อยๆนะครับขวามือจะเป็นร้านลอสันบริเวณ Meeting Point ประตู 3 ชั้น 2 นะครับทุกคนตรงนี้ก็เป็นจุดที่สามารถซื้อของได้เหมือนกันง่ายๆเลยก่อนเดินทางไปนะฮะประตู 3 ชั้น 2 Meeting Point ตรงนี้เปิดให้บริการแล้วนะครับแล้วก็จะมีผู้โดยสารทั้งในประเทศแล้วก็ระหว่างประเทศนะครับเดินปนๆอยู่ในเวิร์กนี้ร้านค้าขวามือนะครับเป็นเซเว่นเดิมยังคงปิดปรับปรุงอยู่ทุกคนปิดยาวไปจนถึงทางออกของผู้โดยสารขาเข้าภายในประเทศด้วยนะซึ่งวันนี้ผู้โดยสารภายในประเทศเยอะเลยทุกคน ตรงนี้เป็นโถงอาคารผู้โดยสารขาเข้าภายในประเทศนะครับ Exit A นะมีญาติๆมารออยู่มีผู้โดยสารทรงฝรั่งมาเยอะด้วยนะครับแล้วก็มีที่นั่งบริเวณโถงอาคารผู้โดยสารขาเข้าให้บริการตรงนี้ส่วนถ้าเกิดใครจะเข้าห้องน้ำนะครับเดินตรงไปด้านในสุดเลยนะครับใกล้ๆประตู1นะครับแล้วก็มีที่นั่งนะครับรอตรงนี้ซึ่งร้านค้าตรงนี้ปิดหมดเลยนะครับปิดปรับปรุงทั้งหมดเลยยาวไปจนถึงประตู1เลยนะครับทุกคน แต่ว่าประตู 1 ยังคงปิดอยู่นะต้องไปออกที่ประตู 2 แทนเวิร์กนี้จะมี Krispy Kreme นะครับพายเฟสแล้วก็กาแฟพันธุ์ไทย3ร้านที่เปิดอยู่นะครับในตอนนี้ นี่ครับโถงอาคารผู้โดยสารขาเข้าภายในประเทศนะครับวันนี้คึกคักเหมือนกันแล้วก็มีผู้โดยสารที่เดินทางภายในประเทศเดินออกมาอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินต่อเนื่องไปเลยนะครับข้างหน้าขวามือเป็นประตู2นะครับก็จะเป็นจุดหลักประตูหลักเหมือนกันที่ผู้โดยสารจะออกไปขึ้นรถข้างนอกนะครับถัดไปนิดเดียวจะมีร้านนายอินกาแฟวาวีแล้วก็ชาตรามือนะครับเปิดทั้งหมดเลยนะครับในเวิร์กประตู2นี้นะครับซึ่งเดินมานิดเดียวก็จะเจอ Meeting Point แล้วนะครับนี่คือบรรยากาศของอาคารผู้โดยสารขาเข้านะครับทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามนะครับหวังว่าจะชอบคลิปพาชมพาเที่ยวสนามบินแบบนี้นะครับยังไงถ้าเกิดท่านไหนที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับกดให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะขอให้ทุกคนปลอดภัยไปด้วยกันครับแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีและขอให้มีความสุขครับทุกคน